นี่คือ F5TH เครื่องบินขับไล่ที่เข้าประจำการในกองทัพมากว่า 40 ปี ผ่านการอัปเกรดหลายครั้ง ปัจจุบัน F5TH ประจำการที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี ในเร็ววันจะต้องปลดประจำการไป คิดว่ากองทัพอากาศไทยควรเลือกเครื่องบินชนิดไหนมาประจำการแทน JAS39 Gripen จากสวีเดนที่ไทยมีประจำการแล้ว 11 ลำ และกำลังจะเข้าประจำการแทนที่ F-16 ที่กองบิน 1 JF17 Block 3 จากจีนและปากีสถาน เป็นเครื่องบินรบยุคที่ 4 ปัจจุบันกองทัพปากีสถานเป็นผู้ใช้งานหลักกว่า 200 ลำ F16 Block 70 รุ่นล่าสุดของ F-16 อเมริกา เพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามเพิ่งจัดซื้อไป T50/FA50 จากเกาหลีใต้ เป็นทั้งเครื่องฝึกและรบได้จริง ปัจจุบันไทยเรามีประจำการ 14 ลำ ในวันที่ F5 ปลดประจำการไป กองทัพอากาศไทยจะเลือก Gripen เพิ่ม หรือหันไปใช้ FA50 แบบประหยัด หรืออาจเซอร์ไพรส์ด้วยเครื่องบินจีนอย่าง JF17 แล้วคุณล่ะ คิดว่าเครื่องบินรบรุ่นไหนเหมาะกับประเทศไทยที่สุด